ครับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับก็มาในส่วนของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับว่าด้วยซื้อขายแลกเปลี่ยนให้นะครับในส่วนของขายฝากเป็น part ที่สามนะครับสำหรับตรง part นี้ก็นานๆจะออกทีเนาะอยากให้ไปดู part ที่สองจังเลยอันนั้นคือออกข้อสอบบ่อยมากๆนะครับเนาะทีนี้ part ที่สามที่จะมาเล่นเนี่ยก็จริงๆจะมีอยู่สองประเด็นหลักๆนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือการการขยายกำหนดระยะเวลาไถ่นะครับเนาะจำไว้เลยว่าอย่างน้อยต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่นะครับโจทย์มักจะหลอกโดยการที่บอกว่าโทรไปแล้วก็ตบปากรับคำกันว่าจะให้อะไรฮะให้ขยายเวลาไถ่นะครับกับอย่างที่สองก็จะเป็นในเรื่องของ ผู้ที่รับโอนสินไถ่อ่ารับโอนทรัพย์สินมาทีอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะงงนะครับดูโจทย์กันเลยก็ได้ครับเขาบอกว่านายเป็ดเนี่ย ขายพ่อม้านะครับพ่อม้าแข่งด้วยนะ ตัวหนึ่งให้กับนายไก่นะครับราคา หนึ่งแสน บาทนะครับทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อนายเป็ดนายไก่แล้วก็ได้จดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับอันนี้ถือว่าเป็นยังไงฮะสมบูรณ์เนาะเพราะว่าพ่อม้าเนี่ยเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษก็คือเป็นสัตว์พาหนะ นอกจากทำเป็นต้องทำเป็นหนังสือสัญญาแล้วก็จดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่เสมือนกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อันนี้ก็ทำถูกต้องนะครับในสัญญาฉบับเดียวกันมีข้อตกลงให้นายเป็ดเนี่ยมีสิทธิ์ซื้อพ่อม้าตัวนั้นคืนกลับได้ภายในเวลาหนึ่งปีนะครับในราคา หนึ่งแสน บาทเท่าราคาขายนะอันนี้ก็แสดงว่าเป็นการตกลงเรื่อง right of redemption หรือว่าสิทธิ์ในการไถ่คืนนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการขายฝากนั่นแหละนะครับ ซึ่งระยะเวลาหนึ่งปีถือว่าโอเคไหมครับโอเคเนาะเพราะสังหาริมทรัพย์กี่ปีฮะมากสุดไม่เกินสามปีนะครับแล้วก็ราคา หนึ่งแสน บาทเท่าราคาขายนี้ก็โอเคนะครับถ้าน้อยกว่าเท่ากับหรือมากกว่าไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด ให้สามารถกำหนดสินไถ่ได้นะครับเนาะอืมทีนี้ต่อมาเนี่ย เมื่อขายไปได้หกเดือนนะครับนายไก่นะนายไก่ได้จดทะเบียนขายพ่อม้าตัวนั้นให้กับนายหมูอืม ก็คือขายตัวนี้ต่อไปนะครับขายพ่อม้าเนี่ยต่อไปให้นายหมูนายหมูก็เป็นผู้ ผู้อะไรฮะผู้ซื้อต่อมานะครับเนาะอืม นะแล้วก็มีการจดทะเบียนก็แสดงว่าไม่เป็นไม่เป็นโมฆะก็แสดงว่าตอนนี้กรรมสิทธิ์ก็ตกมาที่นายหมูละนะครับโดยนายหมูและนายเป็ดทราบถึงสัญญาที่นายเป็ดได้ทำไว้กับนายไก่อ่าอย่างนี้ก็แสดงว่าก็จะเข้าเงื่อนไขจำได้ใช่ไหมครับว่าในกรณีของถ้าเป็นผู้รับโอนมาอย่างเงี้ยผู้รับโอนจะต้องทราบถึงสัญญาในการที่มีการทำเรื่องของกำหนดในการไถ่คืนนะครับเนาะอ่าหลังจาก ที่นายไก่ขายพ่อม้าให้กับนายหมูไปได้สามเดือนอืม สาม เดือนรวมเป็นเท่าไหร่ละฮะรวมเป็นเก้าเดือนแล้วเนาะนายเป็ดนายเป็ดเจ้าของเดิมจำได้ใช่ไหมครับนายเป็ดได้โทรมาขอเลื่อนเวลาซื้อพ่อม้าคืนจากนายหมูเป็นสองปีนายหมูก็ตกลงด้วยนะอืม คำถามตอนแรกก่อนระยะเวลาสองปีนี้ใช้ได้ไหม จากหนึ่งเป็นสองใช้ได้เนาะว่ายังไม่เกินสามเนาะพอนายหมูตกลงแล้วเนี่ย ก็มีการตอบตกลงกันแต่ตรงนี้ครับอย่าลืมว่านายเป็ดได้โทรศัพท์ไป ไม่ได้มีการทำหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่คือในหมูนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเงินอ่าอะไรฮะการขยายเวลามีผลไหมฮะไม่มีผลตามกฎหมายเลยนะครับถึงแม้ว่าในหมูจะตบปากรับคำก็ตามนะครับเนาะเขาบอกว่าเมื่อขายพ่อมาไปรวมระยะเวลาหนึ่งปีสองเดือนซึ่งเกินจากกำหนดเดิมซึ่งหนึ่งปีเนาะตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะขยายให้เป็นสองปีแต่พอไม่ได้มีหนังสือสัญญาลงลายมือชื่อผู้รับไถ่ก็ต้องลงกลับไปเหลือหนึ่งปีเหมือนเดิมนะครับนะก็คือไอ้การขยายนั้นใช้ไม่ได้นะครับ นายหมูจึงได้นำเงิน หนึ่งแสน บาทมาขอไถ่จากพ่อม้าตัวนี้คืนจากนายหมูนายหมูจะไม่ยอมรับไถ่คืนได้หรือไม่เพราะเหตุใดได้หรือเปล่าครับตอบเลย ได้เพราะเกินระยะเวลาหนึ่งปีไปแล้วนะครับซึ่งการโทรมาขอขยายเวลานั้น ก็ไม่สามารถใช้ได้เนอะอืมถึงแม้ว่าจริงๆแล้วการที่นายหมูเป็นผู้รับไถ่ก็ถูกต้องเพราะว่าตอนที่นายหมูซื้อมาจากนายไก่เนี่ยนายหมูก็รับทราบถึงสัญญาการไถ่คืนนะครับการขยายระยะเวลาจากหนึ่งปีเป็นสองปีก็ใช้ได้นะครับแต่ไปพลาดตรงเรื่องของการที่นายเป็ดเนี่ย ได้โทรศัพท์ไปขอเลื่อนแทนที่จะไปขอเลื่อนด้วยตัวเองแล้วมีการทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อในหมูเนาะอืมก็มาดูเฉลยกันนะครับ เขาบอกว่าแต่เมื่อการขยายกำหนดระยะเวลาเนี่ยต้องอย่างน้อยต้องเป็นหนังสือเป็นหลักฐานนะครับลงลายมือชื่อผู้รับไถ่นะเพราะฉะนั้นการขยายระยะเวลาในเมื่อไม่มีหลักฐานก็จึงใช้บังคับในหมูไม่ได้ สัญญาขายฝากก็เลยมีข้อตกลงคืนภายในหนึ่งปีนะครับเมื่อตามตามสัญญาเดิมเพราะว่าการขยายเวลาใช้ไม่ได้นะครับนายเป็ดได้นำเงิน หนึ่งแสน บาทมาขอไถ่คืนเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งปีสองเดือนก็ถือว่าเกินระยะเวลาไถ่คืนแล้วนายหมูก็สามารถปฏิเสธไม่รับไถ่คืนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกบ่อยรองลงมานะครับแต่ก็จะแลหรือว่าจะออกน้อยกว่าแบบข้อสองที่ได้บอกไปนะครับอันที่ให้โจทย์มาแล้วถามสามข้อเนาะถามเรื่องระยะเวลาไถ่ถามเรื่องสินไถ่แล้วก็ถามเรื่องในเรื่องของผู้มีสิทธิ์ไถ่หรือรับไถ่นะครับเนาะอันนั้นจะออกบ่อยกว่านะครับ เรื่องขายฝากก็ไม่ค่อยยากนะก็น่าจะเก็บคะแนนกันได้อย่างดีเลยนะครับเนาะ ก็ยังไงฝากกด like กด share เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคอมเมนต์สอบถามหรือ inbox มาพูดคุยกันนะครับเป็นกำลังใจให้ admin นะช่วงนี้ก็ใกล้สอบและดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ